เราถึงทะเลกันแล้วค่ะ ดูบรรยากาศทุกคนวันนี้เราตอนนี้ก่อนที่เราจะไปที่พักเราแวะมาทานอาหารที่ร้านทีทีบีชนะคะ ริมทะเลเลยนี่ค่ะ บรรยากาศของร้านเขา คือบรรยากาศดีมากเขาเปิดตั้งแต่8 โมงเช้านะคะ ปิดประมาณ3 ทุ่มค่ะ เดี๋ยวดูเวลาให้ทีนึงแต่บรรยากาศคือดีมาก อยู่ใกล้ๆกับโรงแรมโนโวเทลค่ะ นี่เลย แล้วดูจากรายการอาหารเลยคือราคาเขาไม่ได้แรงเลยนะคะ ราคาคือ ทานได้เลย100 กว่าบาท เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอาหารกันค่ะ เราทานอาหารเสร็จแล้วค่ะ เมื่อกี้ทานกันไปก็บ่นกันไป สำหรับร้านอาหารทีทีนะที่นี่นะ กินไปบ่นไปค่ะ คือมันอร่อยทุกอย่างเลยทุกคน อร่อยมาก และราคาก็ไม่แพงด้วย ด้านหลังเรานะคะ เขาจะเป็นลานกางเต็นท์นะ เขาคิด คนละ200ต่อคนต่อคืนนะคะ นำเต็นท์มาเอง ด้านหลังนะ อยู่ติดกับ ร้านอาหารทีทีค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองมาทานนะ คืออร่อยจริงๆ เดี๋ยวเราไปเข้าที่พักของเรากันนะครับ เดี๋ยวไปดูที่พักนะครับ เราพักกันที่ไหน ที่ Mercure Rayong ไปค่ะ ด้านหลังเป็นที่พักเราค่ะ Mercure Rayong ริมทะเล นี่แบบนี้เลยค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าโรงแรมที่พักก็จะเป็นชายทะเลแบบนี้นะคะ จะเป็นร้านอาหารตลอดแนวฝั่งตรงข้ามที่พักเลยค่ะ อย่างนี้นะ มาถึงโรงแรมแล้ว เช็คอินเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องพักกัน มานี่ ด้านนี้เป็นห้อง <laughs> ด้านนี้เป็นสระว่ายน้ำค่ะทุกคน สระว่ายน้ำเห็นไหมสระว่ายน้ำ สวยงาม เดี๋ยวเราไปดูที่พักกัน ของเราเลี้ยวไปด้านนี้ค่ะ 706 เราพักห้อง 706 อันนี้ ปึ๊บ
706 707
ดูวิวหน่อยค่ะ ดูวิวระเบียงหน่อยค่ะ ไหน วับเห็นทะเล เรามาดูห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำ เขาก็จะแยกโซนนะ ก็ประมาณนี้สำหรับห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวไปดูตู้เสื้อผ้า นี่เป็นกระจกหนึ่งตัวก็มีกระเป๋าให้ไม้แขวนเสื้อไฟฉายแล้วก็ร่ม ตู้เซฟค่ะ นี่นะ
ไปไหนก็ดี
อันนี้ถือว่าได้เข้ามาเร็วมากเพราะวันธรรมดา 11 โมงได้เข้าพักแล้ว ก็จะเป็นเอาน้ำ1ขวดเหรอคะ อ๋อ 3 ขวดอยู่ด้านบน โอเค ตอนเราก็มาอ่านกรกันก่อนค่ะ
แปด สุกลมนมสวรรค์
อะไรเอ่ย ดูดิ วิวทะเล ครับ วิวทะเลค่ะ ส่วนประตูนะคะ ถ้าเกิดว่าเราปิดไม่สนิทภายใน 30 วินาที แอร์จะดับนะคะ นี่เขาแจ้งเตือนไว้ ต้องปิดให้สนิทค่ะ เก็บของเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรา มาเดินเล่นเนาะ เดี๋ยวเรามาเดินเล่นบริเวณสระว่ายน้ำ วันนี้เรา ไม่ได้เตรียมชุดว่ายน้ำมาใช่ไหมคะน้องกะลาม แต่สระสวยมาก อ่ะ เดี๋ยวตอนช่วงหัวค่ำเราจะพามาดูบรรยากาศตอนช่วงค่ำๆนะคะ เวลาเขาเปิดไฟจะสวยมาก นี่ มุมสระว่ายน้ำ อันนี้เราอยู่ชั้น 7 นะคะ เราหันหน้าไปทางด้านวิวทะเล บรรยากาศตอนกลางคืนนะ ตอนนี้ 2 ทุ่มค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบรรยากาศบน ชั้น 12A ค่ะ เป็น ชมวิวท้องทะเลด้านบนเขาว่าสวยมาก เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูบรรยากาศ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตรงสระน้ำด้านล่าง เขาติดไฟสวย เดินไปด้านหน้าตรงนู้นจะเป็นลานจอดรถนะคะ นี่ไฟสวยมาก วิวด้านสระน้ำเขาติดไฟสวยนะคะทุกคน นี่ สระน้ำ ติดไฟสวยกลางคืน ตรงตึกด้านหน้าก็จะเป็นที่พักเหมือนกันค่ะ ส่วนด้านหลังนู้นก็จะเป็นฟิตเนสค่ะ เดี๋ยวตอนเช้าเราจะไปทานอาหารกัน ที่นี่เขาให้รับประทานอาหารได้ตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้าค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ห้องอาหารตอนเช้านะคะ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
บรรยากาศข้าง บนคือดีมากทุกคน
All will be okay, I move on each and every day.
เสียดาย
The past is where it stays,
มาถึงที่ นี่เราต้องขึ้นมาทานอาหารด้านบนนะ
way back a year ago.
คือลมดีมาก บรรยากาศคือเยี่ยม เดี๋ยวเราไป รอทานอาหารเช้าค่ะ ริมทะเลเหมือนกัน คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน เช้านี้เราจะไปทานอาหารเช้า แต่ว่าเราต้องนั่งรถของโรงแรมออกไปด้านนอกนะคะ เช้านี้คือฝนตกแต่ตกไม่เยอะ ตกพอให้ถนนเปียก ไป เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ ตอนเช้าที่รับประทานอาหารนะคะ
รอบสองอร่อย
เราจะขึ้นรถคันนี้ค่ะ ไปทานอาหารเช้า หนุ่มน้อยยังไม่ตื่นเลย <laughs>
แต่ต้องรออีกรอบนึง
นี่เป็น ห้องอาหารเช้านะคะ
เชิญครับผมคุณผู้หญิงเชิญครับ
อ่ะ <laughs> บรรยากาศตอนเช้า ทุกคน ห้องนี้ราคา 5,290 บาทนะคะ 1 คืนทั้ง 3 คน เดี๋ยวน้องกันจะไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคน สวัสดี